สวัสดีครับผมนะวันนี้มากับรถเข้าใหม่หนึ่งคันนะครับผมนะเป็น Toyota Vios 1.5 ตัวมิดสีบรอนซ์เงินนะครับผมนะเป็นรถปี 2019
ออกรถกับเราเพียงติดต่อช่องทางออนไลน์ ช่องทางใดก็ได้รับไปเลยพรม diamond cut หรือกล้องติดหน้ารถฟรี ติดต่อด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ
เข้ามาใหม่สดๆร้อนๆยังไม่ได้ล้างยังไม่ได้ปรับสภาพเลยนะครับผมนะเรามาชมรายละเอียดตัวรถดีกว่าว่าเป็นยังไงกันบ้างนะนี่ได้ไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์นะครับผมนะมีไฟหรี่ไฟเลี้ยวมาให้ในโคม และได้ไฟ daytime ถึง 2 จุดนะทั้งที่โคมไฟหน้า และตรงที่กันชนหน้าซ้ายขวาด้วยนะครับผมนะแล้วได้กระจังหน้าตัดความ sport design นะครับผมนะเป็นสีดำแบบนี้นี่หน้า gen 4มันก็จะหล่อๆหน่อยนะ ส่วนล้อแม็กได้เป็นล้อแม็กอลลอยเดิมจากโรงงานนะครับผมนะสีเทาลายสวยๆแบบนี้นะรักกระดอกยางหนาๆแน่นๆแบบนี้ใช้งานได้ยาวกันเลยนะครับผมนะในส่วนของกระจกมองข้างนะครับผมนะปรับพับไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างมาให้กันด้วยนะ ที่เปิดประตูเป็นสีเดียวกับตัวรถเลยนะครับผมนะเดี๋ยวเรามาดูด้านในกัน นี่ภายในนะครับผมนะคุมโทนด้วยกับสีดำนะคันนี้ได้บอลเบาะหนังทั้งหน้าและหลังนะ และมีสี rose gold นะ ตัดมาให้เพื่อความสวยงามด้วยนะครับผม ในส่วนของห้องผู้โดยสารหลังด้านซ้ายกันนะครับ นี่เป็นไงทรงหนาๆนุ่มๆแบบนี้รู้เลยว่าคันนี้นะผ่านการใช้งานมาน้อยมากๆเลยนะครับผมนะรถไม่ช้ำเดิมบางทั้งคันแบบนี้ดู โครงสร้างด้านซ้ายนะเหลี่ยมคมสันอยู่ครบนะไม่มีรอยจุ๊บหรือรอยบุบกันเลยนะครับ ในส่วนของด้านหลังนะ ด้านหลังเห็นไหมว่าโลโก้อยู่ครบนะ ได้กล้องมองหลัง built-in จากโรงงานมาให้กันด้วยนะครับ ให้ดูในที่เก็บสัมภาระกัน ที่เก็บสัมภาระเห็นไหมว่ากว้างขวางแบบนี้นะ ไม่ว่าจะเก็บเอกสารหรือกระเป๋าเดินทางนะรถคันนี้ตอบโจทย์ได้เลยนะครับผมนะ นี่แล้วนี่ดูยางอะไหล่มีให้ครบแม่แรงเครื่องมือมาครบแบบนี้นะนี่เดิมบางทั้งคันแบบนี้นะท้ายเดิมๆแบบนี้เลย มาชมในส่วนของโครงสร้างด้านขวานะครับไม่มีรอยจุ๊บหรือรอยบุบกันเลยนะ ในส่วนของ ห้องผู้โดยสารหลังด้านขวากันบ้างเป็นไงว่าเบาะทรงดีๆ แบบนี้ไม่เสียทรงนะครับผมนะไม่มีรอยฉีกขาดหรือรอยแตกร้าวเลยนะ เดี๋ยวเรามาชมในส่วนของฝั่งคนขับกันบ้างนี่เป็นไงคุมโทน rose gold สวยๆแบบนี้นะกระจกไฟฟ้า4บานคนขับเป็นแบบออโต้นะระบบ central lock มาให้เลยนะ นี่ตรงนี้ปรับพับกระจกมองข้างนะ เป็นแบบไฟฟ้านะ มีระบบการลื่นไถลมาให้พวงมาลัย multi ฝั่งซ้ายฝั่งเดียวนะคันนี้เลขไมล์เพียงแค่ 160,000 โลเท่านั้นนะครับผมนะนี่ดูงานดูจอ touch screen toyota มาให้พร้อมแบบนี้นะ มีกล้องมองหลังมาให้นะ พร้อมกับแอร์ออโต้แบบดิจิตอลนะครับผมนะ แล้วก็ได้เกียร์ออโต้แบบขั้นบันไดมาให้กันด้วยนะครับผมนะคันนี้ ใครสนใจพี่เอาราคานี้ไปเลย 359,000 บาทนะ หรือผ่อนเพียง 6,000 บาท ตลอดอายุสัญญาเงินดาวน์ไม่ต้องใช้สักบาทนะพี่นะ ไม่ว่าพี่จะอยู่บ้านใกล้แดนกรุงหรือบ้านทุ่งแดนไกลนะ เรามีบริการเซ็นไฟแนนซ์ถึงหน้าบ้าน เรามีบริการส่งรถถึงหน้าบ้าน หากสนใจนะ เอาโปรนี้ไปเลยพี่พรม diamond cut กล้องบันทึกหน้าหลังจัดให้เลยจ้า